บรรยากาศพี่น้องนี่ไก่ตี พอแก่ตัวก็จะมาเลี้ยงไก่นะ ไก่ตีไม่เท่าตัวงามพี่น้องนี่ ไก่ตี happy แล้วครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ดิว อันนี้บ้านแม่ นี่คือบ้านข้างหลังที่อ่านว่าอะไรตุ๊กตา
สัญญาลูกผู้ชาย
นี่คือบ้านสัญญาลูกผู้ชายนะครับนี่ อันนี้เป็นบ้านพี่ดิวเอง นี่ฝั่งนี้จะเป็นฟิตเนส ทุกคนอยากรีวิวอันนี้ให้ดูมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นโรงรถครับโรงรถ ทุกคน อยากเมาส์อันนี้ให้ดูนี่ ไม่เรียบอ่ะ พี่ดิวสั่งต้นไม้มาประดับบ้านใช่ไหม แกบอกว่ากลัวต้นไม้ตากแดด อันนี้เป็นต้นไม้ปลอมแบบว่าแกกลัวมันร่วงมันตากแดดอะไรอย่างเงี้ย แกก็เอาผ้ามาคลุมไว้ เวลาออกงานก็จะเอาผ้าออกอย่างเงี้ยครับ แต่บ้านสะอาดไหม บ้านพี่ดิวสะอาด
สะอาดค่ะ
นี่เลยทุกคน happy นี่แหละครับวิถีคนอีสาน วิถีคนอีสานถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะพี่ดิวอ่ะ คิดแค่ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะมีตังนะจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆจะให้ครอบครัวอยู่ดีสบายอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบมันเป็นความรู้สึกที่ ดีใจนะทุกวันนี้ที่ได้เห็นอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยเห็นบ้าน เห็นช่องที่แบบว่าทำให้ครอบครัวสบายทำให้คนข้างกายสบายนี่วันนี้ไปเกี่ยวข้าวมาดูมือชาวนานี่ทุกคนนี่ วันนี้ก็ลุงมากับลูกน้อง ภูมิใจกับพี่ดิวไหมลูก
ภูมิใจมาก
ใจมาก
เนาะแบบว่ามาถึงจุดนี้ทุกคนเนี่ยจากลูกชาวนา
ใช่
ใช่
ง่ายติดดินของจริงเลย
ใช่
คือติดดินของจริงเลย
ไปอยู่กรุงเทพแบบไปใช้ชีวิตอยู่
ถ้าคนไม่ได้อยู่ใกล้ๆจะไม่มีใครคิดเลยว่าพี่ดีแบบ ง่ายขนาดเนี้ย <laughs> รักบ้านเกิดมาก
<laughs> เนี่ยครับพอได้เห็นแบบบ้านเราสร้างให้คุณแม่สร้างให้ครอบครัว มันก็มีความสุขนะทุกคนคนไหนที่ได้ติดตามนี่ มือชาวนาคนนี้แหละ มือคนคนนี้สร้างได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองกว่าจะมาถึง จุดนี้ได้ก็ ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามมากๆทุกครั้งที่ดิวได้กลับบ้านมาหลังบ้านหลังนี้นี่ไงมากับน้องๆ ทุกครั้งที่ได้กลับมาบ้านหลังนี้มันอิ่มใจมันคือความภูมิใจของเด็กคนหนึ่งที่ ที่ทำมาทั้งชีวิตอ่ะ เนี่ยวันนี้ถามเลขาดิวก็ได้ถามน้องตุ๊กตาก็ได้ ตุ๊กตาเห็นชีวิตพี่ดิวอ่ะอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยถ้าเป็นตุ๊กตาเป็นแม่พี่ดิวสมมติตุ๊กตาเป็นแม่พี่ดิวอ่ะตุ๊กตาจะดีใจไหม
ดีใจและภูมิใจมาก
ที่แบบลูกชายคนนี้
ใช่ ค่ะเวลาไปอยู่กรุงเทพไปใช้ชีวิตแบบอยู่
อีกแบบหนึ่ง
ใช่แต่พอกลับมาบ้านก็กลับมาเป็นไอ้ดิวคนเดิม
แล้วก็ไม่ได้เผื่อแผ่แค่ครอบครัวตัวเองนะ
ใช่
ชาวบ้านทั้งหมด
ใช่ซื้อเนื้อซื้อกับข้าวไปเลี้ยงแม่ๆที่ไปเกี่ยวข้าวที่นา
ใช่ เลี้ยงทั้งหมดเลย ใช่
มันเป็นความสุขนะทุกคน
ค่ะ
มันเป็นความสุขพี่น้องนะครับผู้ใดสิคิดว่าพี่ดิวอีหยังกะสร้างแต่ว่าสิ่งที่พี่ดิวเป็นน่ะพี่ดิวจะวางทุกอย่างนะเวลากลับมาบ้านแม่ เขาห้อง เวลากลับมาบ้านน่ะ พี่ดิวจะวางทุกอย่างวางความเป็น CEO วางความเป็นเจ้านายเนี่ย ดูดิ ดูเท้าพี่ดิวดินี่
ใส่รองเท้า
ไปเกี่ยวข้าวมาจริงแม่แบบ ไปเกี่ยวเนี่ยไปเกี่ยวข้าวไปทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นความสุขของดิวนะคือแบบดิวจะอยู่ยังไงอ่ะมันก็เป็นความสุขเนี่ย ภูมิใจนะเห็นภาพตัวเองอยู่ในบ้านแบบ ฉันทำได้นะ
นี่คือชีวิตจริง
คือดิวบอกเลยว่าบางทีถ้าดิวพูดแบบ กับความรู้สึกตัวเองอ่ะผ่านให้แฟนคลับได้ยินเนี่ยคือแบบดิวดีใจนะที่แบบดิวมาถึงจุดนี้แบบ มีบ้านหลังใหญ่ๆพ่อแม่สบายอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกครั้งที่เรากลับมาเราเลือกที่จะแบบไปเกี่ยวข้าวเองไปทำกับข้าวให้ชาวบ้านกินอะไรที่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆดิวไม่อยากลืมสิ่งที่ดิวมาถึงแม้วันนี้ดิวอาจจะมีทุกคนอาจจะมองว่าพี่ดิวมีตังค์พี่ดิวมีเงินมีอะไรแต่สิ่งที่ดิวมีมันคือหัวใจที่ดิวลงมือทำมันเองด้วยกายและใจของดิวก็ฝากทุกคนอุดหนุนครีมไข่มุกขอบคุณมากเลยนะที่ซื้อครีมไข่มุกซื้อน้ำหอมซื้ออะไรของน้องดิวอ่ะขอบคุณมากๆเพราะว่าสิ่งที่ดิวมองอยู่ตรงเนี้ยรอบๆด้านเลยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ มันมากกว่าความรู้สึกอ่ะตุ๊กตาเข้าใจไหม
ค่ะ มัน
มันล้น
พูดออกมาไม่หมด
มันพูดออกมาไม่หมดมันเห็นทุกอย่างในบ้านมันแบบ
ใช่
มันอิ่มใจอ่ะทุกคน ได้อยู่บ้านได้เนี่ยชาวนาเดี๋ยวพอมือเลอะเนี่ยเดี๋ยวจะล้างนะ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกจริงๆนะทุกคน ความรู้สึกที่ได้กลับมาบ้านอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะมองว่าแบบ โอ้เขารวยเขาคงนู่นนี่นั่นแต่จริงๆดิวไม่ได้รวยนะคนรวยกว่าน้องดิวมีเยอะนะเยอะกว่าดิวอ่ะ แต่ดิวรู้สึกว่า อิ่มใจมีแค่นี้ก็อิ่มใจสุขใจแล้วก็ ต่อให้พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ลูกผู้ชายคนนี้ก็ได้ทำตามสัญญาใจที่เกิดมาเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่กตัญญูกตเวทีทำทุกอย่าง ให้สำเร็จถึงแม้ใครที่ดูคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้สำเร็จพี่ดิวอาจจะเป็นกำลังใจให้นะอย่าท้อแท้ อย่าท้อแท้จงลุกขึ้นมาสู้ทุกๆวัน เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะมีเองแหละที่รัก ไม่มากก็น้อยจงพอใจในสิ่งที่เราทำอยู่ และจงเป็นเราให้มากที่สุดทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วผลสำเร็จมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา อันนี้คือ mindset และความสำเร็จของพี่ดิวนะครับ วันนี้สิ่งที่พี่ดิวได้คือความสำเร็จ บางคนอาจจะมองว่ามีทุกอย่าง แต่พี่ดิวอยากจะให้กำลังใจทุกๆคน ได้ก้าวต่อไปได้ลุกขึ้นสู้ในทุกๆวัน แค่นั้นเลย แล้วเราจะประสบพบเจอกับคำว่า รวย happy นะ happy นะครับ วันนี้ก็ขอบารมีทุกคนแล้วก็ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยที่ปกปักรักษาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ที่บ้านของน้องดิวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะครับ มีความสุขอิ่มเอมใจนะครับ เหมือนชีวิตพี่ดิวในวันนี้นะครับ ชีวิตที่ได้มาในวันนี้ ได้มาเพราะความสุจริตใจ ได้มาเพราะลูกค้า ได้มาเพราะแฟนคลับ ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อครีมไข่มุกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนสินค้ามาโดยตลอดนะครับ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะ ขอบคุณนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆ คนได้มีฝัน และทำความฝันนั้นให้เป็นความจริงนะครับ บ๊ายบาย